เขาพร้อมจะเปิดตัวเราแล้วหรือยังอ้าววันนี้เดี๋ยวมาไขข้อข้องใจกับไพ่ทาโร่กับแม่หมออั้มธรรมธาโร่กันนะจ๊ะสวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูพลังงานกันสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นี่คือการ random นะคะหากพลังงานตรงกันอยู่ฟังได้เลยนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณอยากจะรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะไม่ใช่คลิปนี้ที่เป็นพลังงานของคุณก็ได้ฟังคลิปอื่นแทนก็ได้นะจ๊ะอ่ะสำหรับใครที่ พลังงานตรงกัน ช่วงเวลานี้นั้นนะคุณอาจจะกำลังสงสัยว่าเขาคิดอยากจะเปิดตัวคุณบ้างหรือยังอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมาดูกันว่า เขามีความพร้อมที่จะเปิดตัวคุณแล้วหรือยังนะจ๊ะอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรขอดูพลังงานก่อนนะจ๊ะ โอ้ คุณเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่าคุณอะครบเครื่อง มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คุณน่าจะมีพร้อมทุกๆอย่างนะการงานดีการเงินดีนะคะชีวิตดีมีความสวยมีความหล่อมีความมีเสน่ห์มีความดูดีในตัวเองนะหรืออาจจะเป็นเสาหลักของบ้านเลยก็ได้นะเป็นคนดูแลใครหลายๆคนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะกังวลอยู่ตอนนี้คือคุณไม่แน่ใจในเรื่องของความรักว่ามันจะมีความชัดเจนไหมเขาพร้อมที่จะเปิดตัวเราเลยไหมเขาพร้อมที่จะเปิดตัวเราแล้วหรือยังนะคุณอาจจะมีความกังวลตรงนี้แต่คุณก็เป็นคนน่ารักมากเลยนะ คือก็ยังรอได้อะ คิดมากนะกังวลใจนะแต่ก็ยังรออยู่นะคะ พลังงานของคุณดีค่ะนะโดยรอบด้านแต่ก็อาจจะกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ว่าอยากรู้ว่าเขาพร้อมที่จะเปิดตัวเราบ้างหรือยังเนาะอ่ะต่อมาขอดูพลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงหน่อยนะคะว่าคนคนนี้นะเขาเป็นอย่างไรพลังงานของเขาเป็นอย่างไรดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้ คนนี้ดูมีโลกส่วนตัวเนาะนะคะหรืออาจจะมีความกังวลสูงนะในเรื่องของการที่จะแบบเปิดตัวดูเขานิ่งดูเขาเงียบดูเขาเฉยจนคุณอาจจะกังวลหรือบางทีนะคุณอาจจะเคยถามเขาแล้วหลายครั้งหลายคราเรื่องของการเปิดตัวหรือคุณอาจจะเคยบอกเขาไปแล้วว่าคุณอ่ะ มีความแบบ มีความอยากเปิดตัวนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆคุณน่าจะมีการสื่อสารกันบ้างแล้วแต่เขาก็นิ่งเงียบเฉยเนาะจนทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเขาเลยหรือไม่แน่ใจเลยว่าเขาพร้อมจะเปิดตัวเราบ้างหรือยังนะเพราะช่วงที่ผ่านมาเป็นไปได้เหลือเกินว่า เขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะเงียบเขาอาจจะเฉยเขาอาจจะดูเหมือนกับว่า ไม่เหมือนไม่อยากเปิดตัวเราเลยอ่ะจนทำให้คุณรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจก็ได้นะแล้วเขานิ่งด้วยแหละเขาเงียบเนาะหรือบางทีก็ไม่รู้เดาทางไม่ถูกหรือเดาไม่ออกเลยว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงหรือว่า กำลังคิดอะไรอยู่คุณอาจจะแบบ ไม่แน่ใจเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอ่ะขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยละกันเนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเอาจริงๆมันก็ดูเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆค่อยๆเติบโตเนาะอาจจะไม่ได้หวือหวานะแต่ก็ค่อยๆเติบโตค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาค่อยๆชัดเจนทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะไม่ได้หวือหวาหวานแหววชัดเจนอะไรนักแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่ามีพัฒนาการอยู่นะมีความแบบค่อยๆชัดเจนค่อยๆเห็นแนวทางอะไรต่างๆประมาณนี้เนาะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะทีนี้คุณอาจจะอยากรู้ว่า และเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคุณแล้วหรือยังตอนนี้เวลานี้ช่วงเวลานี้เขามีความพร้อมที่จะเปิดตัวคุณหรือยังอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ สุ่มหยิบเอานะ โอ้ 100% เลยนะต้องบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคุณแล้วนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับคุณแล้วนะคะว้ายนะไพ่คือพลังงานของการพร้อมความพร้อมที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าความพร้อมที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ระดับหนึ่งนะอีกระดับหนึ่งนะนั่นหมายความว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวคบกับคุณพร้อมแล้วนะที่จะเปิดตัวคุณให้กับใครๆได้รับรู้ว้ายนะพร้อมแล้วที่จะทำให้โลกได้รับรู้ว่าเรารักกันว้ายนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยเขาพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวคบกับคุณว้ายนะ นะคะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเผลอๆนะเร็วๆนี้เขาอาจจะมีการวางแผนแล้วเขาอาจจะมีการวางแผนแล้วที่จะเปิดตัวคบกับคุณนะเร็วๆนี้เผลอๆมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเปิดตัวคบคุณด้วยว้ายนะและถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าเขาอยากจะเปิดตัวคบกับคุณจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้หมอจะให้3สัญญาณไปสังเกตดูนะคะว่าสัญญาณอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวคบกันกับคุณ นะจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ อะไรเอ่ย Five of Cups โอ้ The Devil โอ้เปิดเองละ Ace of Cups นะคะ อ่ะครบถ้วนเรียบร้อยและนี่คือ3สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับคุณเรียบร้อยแล้ว นะอ่ะ1 <laughs> กำลังคิดอยู่นะกำลังคิดอยู่นะคะกำลังประเมินสถานการณ์กำลังวิเคราะห์อยู่นะ ข้อที่หนึ่งนะมันดูเหมือนกับว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้อง กังวลเขาเรียกว่าต้องสังเกตดีๆนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขามีการเตรียมการเซอร์ไพรส์อะไร ข้อที่หนึ่งมันคือการแบบเหมือนมีมันเหมือนมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความลับอะไรบางอย่าง เหมือนเขาเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้กับคุณนะนั่นหมายความว่าข้อที่หนึ่งนะ เขาจะดูมีพิรุธพิราบนะคะหรือว่าดูมีความลับอะไรบางอย่างหรือ มีสัญญาณของการที่เหมือนเขาเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับเราโอ้นะคือทีท่าของเขามันจะดูมีพิรุธพิราบนะคะหรือว่ามีความแบบ มีความลับอะไรบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกเราแต่ก็ไม่บอกเรายึกยึกยักยักทำให้เราสงสัยใคร่รู้ในตัวเขาอะค่ะ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะกำลังเตรียมตัว หรือเตรียมการที่จะเซอร์ไพรส์เรานั่นแหละนะ ที่จะแบบเปิดตัวคบกับเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบ เตรียมเซอร์ไพรส์อะนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกให้ชัดเจนนะแต่ว่ามันจะแสดงออกชัดๆเลยสัญญาณของเขาก็คือการที่เขาอาจจะดูมีพิรุธพิราบอะไรบางอย่างเหมือนเตรียมตัวอะไรบางอย่างเตรียมการอะไรบางอย่างนะที่อาจจะทำให้คุณสงสัยอะว่าเขากำลังเตรียมอะไรเขากำลังทำอะไรทำไมดูมีพิรุธพิราบหรือว่าอาจจะดูแบบว่า เหมือนมีความลับอะไรบางอย่างนะที่อุบไว้อย่างนี้ละกันที่อุบไว้นะ ซึ่งบางคนนะคุณอาจจะไปตีความอีกแบบก็ได้ทำให้คุณกังวลใจแต่จริงๆแล้วอะดูจากพลังงานตรงนี้มันคือข่าวดีนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาดูมีพิรุธพิราบอะไรต่างๆเนี่ยนะต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่สัญญาณแย่ๆมันคือสัญญาณดีๆที่กำลังจะบ่งบอกว่าเขาน่าจะพร้อม ที่จะเปิดตัวคบกับเราแล้วเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ นะ ข้อที่2เขาจะดูหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้หรือคลั่งรักคุณมากเป็นพิเศษโอ้นะนั่นหมายความว่ามีความแบบ ตามใจคุณน่ะคุณจะเอาอะไรคุณจะทำอะไรเขาก็ดูเหมือน support เหมือนช่วยเหลือเหมือนให้นะหรือว่าแบบเอาอกเอาใจคุณเป็นพิเศษนะนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาน่าจะมีความพร้อมที่จะชัดเจนหรือว่าเปิดตัวกับคุณแล้วเพราะดูเหมือนกับว่าเขาแบบทุ่มเทเนาะความ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณมากขึ้นมีความคลั่งรักคุณมากขึ้นมีความ หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากขึ้นนะคะหรือเผลอๆอุ๊ยตายแล้ว หรือเผลอๆนะเขาอาจจะ เขาเรียกว่า มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณบ่อยขึ้นก็ได้นะโอ้นั่นหมายความว่าเขาดูเหมือนมีความพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับคุณแล้วแหละ นะเพราะนั้นข้อที่2เขาจะมีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็คลั่งรักคุณมากขึ้นหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคุณบ่อยมากขึ้นเพราะว่าเขาดูมีความแบบพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับคุณแล้วหรือเขามีความมั่นใจในตัวคุณแบบสุดๆไปแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากขึ้นแล้วก็อาจจะแบบตามอกตามใจคุณเยอะขึ้นคุณจะเอาอะไรคุณจะไปที่ไหนคุณจะทำอะไรนะเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะเอาอกเอาใจหรือตามใจคุณไปซะทุกอย่างนะแล้วก็จะดูเหมือนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากเป็นพิเศษเพราะว่า เขามีความมั่นใจในตัวคุณมากขึ้นแล้วไงเขาก็เลยอาจจะพยายามทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเอาอกเอาใจคุณเต็มที่เพราะว่าเขาเหมือนมั่นใจในตัวคุณเต็มที่ไปแล้วนะนั่นหมายความว่านี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาพร้อมและพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับคุณนั่นเอง นะ ต่อมาค่ะ ข้อที่3คุณให้ เอ้ยไม่ใช่สิเขา <laughs> ข้อที่3เขาให้คุณมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งโอ้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนไม่ว่าเขาจะ มีความวุ่นวายเพียงใดแต่ความสบายใจของคุณจะมาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเขาเสมอนั่นหมายความว่าหากคุณเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจหรือว่ามีความทุกข์มีความไม่สบายใจอะไรบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนเขาจะมีความกระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหานี้หรือมีความเครียดนะหรือว่ามีความแคร์มากๆนะและเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณสบายใจหรือว่ามีความสุขหรือว่ามีความรู้สึก สบายใจมากที่สุดนะความสบายใจของคุณจะเป็นสิ่งที่เขาแคร์แล้วก็ให้ความสำคัญมากที่สุดในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาดูเหมือนกับว่าแคร์เรามากนะแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกของเรามากให้ความสบายใจของเรามาเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอะไรต่างๆเนาะ ต้องบอกเลยว่าหรือว่าแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราไม่สบายใจอะไรแล้วเขาก็พร้อมที่จะอธิบายพร้อมที่จะพูดคุยพร้อมที่จะปรับจูนพร้อมที่จะรับฟังต้องบอกเลยว่านี่คือสัญญาณที่บ่งบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับเราเรียบร้อยแล้วอะ นะ และนี่คือ3สัญญาณที่จะบ่งบอกว่านะเขาพร้อมที่จะเปิดตัวคบกับเราอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นเอง จดจำและนำไปเช็คและรับประกันเลยว่านะคะถ้ามี1ข้อก็ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาพร้อมแล้วนะเลเวลแรกพร้อมและพร้อมที่จะเปิดตัวนะคะคบกับคุณแต่ถ้าเกิดมี3ข้อเลยต้องบอกเลยเขาโคตรพร้อมนะที่จะเปิดตัวคบกับคุณอย่างเป็นทางการนั่นเอง นะใครรักนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย